สวัสดีทุกคนนะครับผมพบกับซีลกับเกม Gundam Battle Mobile อะไรอีกครั้งนะกับปี 2021 ซึ่งเป็น ปีใหม่นั่นเองกับคลิปใหม่เอง และซึ่งเปิดในคลิปหน้านี้ก็คือไม่มีอะไรมากคือหนึ่งในนี้แหละเป็นตัวที่เราจะมารีวิวเร็วนี้ และอีกอย่างก็ จะมาบอก เกี่ยวกับกิจกรรม ของเกมกันดั้มครบรอบ3ปีด้วยนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรน่าสนใจมั่งซึ่ง ผมก็ได้ทำประกาศไปแล้วแหละแต่ว่าลืมทำคลิปเผื่อไปด้วยกันเผื่อไม่คนไม่เข้าใจ จะได้ไม่ต้องมาถามอะไรอีก และอีกผลหนึ่งก็พอดีหน้าจอมันบั๊กอ่ะ <laughs> ไม่อยากให้เห็นหน้าจอบั๊กๆอย่างเงี้ย ไม่รู้เป็นเซิร์ฟนี้เซิร์ฟเดียวเนี่ยบั๊กอยู่เซิร์ฟเดียวอ่ะเรามาเข้าที่กิจกรรมก่อน ที่จะเราไปเริ่มรีวิวหุ่นในวันนี้กันที่นักการจะเห็นตามปกคลิปเหมือนเดิมแหละ เอาเริ่มที่กิจกรรมแรก ก็คือ รับบัตร สุ่ม บัตรนั่นแหละรับบัตรสุ่มแทนบัตรสุ่ม30ใบนะครับสำหรับใครที่อยากจะจับจองตัวใดตัวหนึ่งใน3ตัวนี้ สามารถรับบัตรเนี้ยแล้วไปทำเป็นใช้แทนบัตรสุ่ม30ใบได้แต่ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับไม่ใช้อีก ไม่ใช้ครั้งหนึ่งไปแล้วเมื่อสุ่มครบอัตรามันก็จะให้เปิดล็อกให้ รับอีกครั้งหนึ่งเผื่อไปสุ่มตัวอื่น <laughs> แล้วแต่ท่านถ้าท่านมีจิตศรัทธาอยากจะสุ่มไม่ครบ3ตัวไปเลยก็ ต่อไปครับกิจกรรมดีๆจากพี่จีน ซึ่งกิจกรรมนี้อันนี้นะครับ ก็ตั้งแต่วันที่8ถึงวันที่14เท่านั้นนะครับ ก็วันนี้ก็ลงคลิปก็คงจะประมาณวันที่10แล้ว <coughs> ก็รีบจับจองกันนะครับ รับเดือนนี้ ซึ่งกิจกรรมต่อไปไปที่ กิจกรรมนี้ครับเป็นกิจกรรม ขูด เรียกว่าขูดสลากดีกว่าขูดสลากรับของ ซึ่งตามแต่ละ ภาคนั้นมีของไม่เหมือนกันบางภาคมีบัตรมีบัตรอัพมีบัตรมีเพชรมีของแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน แต่ว่าในกิจกรรมเนี้ยมันมีไปเชื่อมกับกิจกรรม ทายปริศนา เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีซึ่งนี่ก็ขูดฉลากนะครับขูดฉลากไปเรื่อยๆ ขูดได้ถึง25 ซึ่งกิจกรรมมีถึง28อะขูดไปเถอะยังไงก็ครบถ้าขยันนะ โอเค มาต่อกันที่กิจกรรมที่2ของเขากันเลยดีกว่าก็คือ รับ quest เลือกรับ quest ทำกิจกรรมรับของนั่นเอง ซึ่ง quest นี้ จะรีทุกๆ5 ทุ่ม ของวัน ใครที่ ขยันทำก็ทำนะ <laughs> ได้ของดีของฟรี ถ้าจะขยัน แต่ต้องดูระดับตัวเองด้วยว่าตัวเองไหวไหม เริ่มจากง่ายสุดไปกลางแล้วก็ยากสุด ก็อย่างที่ผมรับ อันนี้คือยากสุด บางวันอาจจะยากแบบ ยากมาหาโหด1 1 15 ครั้ง 2 2 15 ครั้ง ซึ่งวันนี้ผมได้ใช้เงิน500,000ซึ่งตอนนี้ก็ใช้ไป200,000แล้ว500,000โอ้เหมือนมีเงินเยอะ500,000นะนั่นแหละใช้เงิน500,000ส่วนบางอันก็นี่อย่างเช่นให้เดาก็ประมาณนะ1 1 5 ครั้งอะไรอย่างนี้หรือ2 2 5 ครั้งประมาณนี้ ส่วนนี้ก็น่าจะเป็น quest ง่ายๆ อย่างส่งยาไม่ก็รับกล่องอะไรพวกนี้ติดเก็บเงินตามความยากความง่าย ไหวไหนก็ทำอันนั้น <laughs> อยากได้ไหนก็ทำอันนั้นนั่นแหละ <laughs> เพราะของรางวัลไม่เหมือนกัน แล้วก็ quest ก็ไม่เหมือนกันด้วย ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็น quest อะไรนะ ต้องไปแปลเอาเอง อ่ะ มาต่อกันกิจกรรมที่3คือ ก็ซื้อเพชรนั่นแหละ ซื้อของ limited ลดราคานั่นเอง นี่สามารถดูได้ว่ามีอะไร ซึ่งซื้อได้จำนวน5ครั้ง5ครั้ง3ครั้ง ตามจำนวนที่มันมีทับบอกเนี่ย แล้วก็ตามเพชรที่ราคาบอกนะ สามารถดูของได้ในกล่องว่ามีอะไร นี่ก็เหมือนกัน เป็นแพ็กกันดั้มขอเรียกว่าแพ็คเลย นี่แพ็คยูนิคอร์นอันนี้แพ็กกันดั้มตามจริงวันนี้มีแพ็คหนึ่งพวกมันผ่านไปแล้ว เป็นแพ็คเพชร ของน่าจะเป็นภาคไหนก็จะไม่ได้เหมือนกัน เป็นแพ็คอะไรสักอย่างนั่นแหละ ซึ่งกิจกรรมก็มีถึงวันที่18เหมือนกัน ต่อไปเป็นกิจกรรมสุดท้ายคือ แกะปริศนานั่นเอง ก็เขาคำถามหาปริศนามา รับของรางวัล ซึ่งผมทำไปหมดแล้ว ก็จะบอกว่ามันทำอะไรกันบ้าง เริ่มจากอันแรก อันแรกนี่น่าจะใช้เวลายากสุด ใช้เวลา3วัน ใครทำถามประมาณว่า ถ้าคุณชอบภาคที่เป็น08ให้ท่านกดเลือกภาคนั้นอะไรประมาณนั้น ซึ่ง08คืออะไร ก็คือกิจกรรมนี้ครับ ให้ทุกท่านเนี่ยมาหาเนี่ยภาคเนี่ยที่มีคำว่า08กดเนี่ย ทุกวันวันละครั้ง วันละครั้งจะให้มาขูดฉลาก ซึ่งผมขูดไปแล้ว ครบแล้วด้วย ก็ขูด1ภาคภาคนี้ จากนั้นก็มาขูด083นี่ภาคนี้ แล้วก็ภาคสุดท้ายก็คือ08 MS นั่นเอง ครบ3ภาคนั้น กิจกรรมนี้ก็จะเสร็จสิ้น สามารถกดรับของขวัญตรงนี้ได้ ซึ่งจะมีตรงของขวัญอยู่ตรงนี้ ส่วนกิจกรรมนี้ เดี๋ยวผมจะ ประมาณว่าจะใส่ คำตอบไว้ ใต้คอมเมนต์นะครับ เป็นคำตอบภาษาจีนประมาณว่า ฉลองครบรอบ30 ปีผู้บัญชาการทุกท่านอะไรประมาณนั้นคือคำตอบเป็นภาษาจีนเดี๋ยวจะใส่ไว้ใต้ล่างคอมเมนต์ ใครอยากได้ก็ เดี๋ยวจะใส่ไว้ก็เอาไปคัดลอกวางอะไรนี้กัน ตามนี้เลย แล้วก็ กิจกรรมที่3ไม่ใช่ปริศนาที่3ก็คือ มันง่ายมากเลยก็คือแค่มันจะมีกล่องตัวนี้เขาก็บอกว่าถ้าอยากได้รับของขวัญเลยก็ให้กดที่กล่อง ก็คือกดที่กล่องค้างไว้มันจะมีหลอดประมาณอะไรขึ้นผม หรือว่าทำหรือเราไปกดดูเลยแล้วกัน มันได้ครับ ส่วนกิจกรรมสุดท้ายกิจกรรมนี้ วิธีที่ง่ายสุดก็คือเข้าไปเล่น10 ครั้ง 10 ครั้งนั่นเองให้เขาให้เล่น10 ครั้งถึงจะเสร็จภารกิจนี้ ซึ่งครั้ง1 ถึง 9เราจะโดนพวกแก๊งยูนิคอร์นลุมตีแต่ครั้งสุดท้ายเราจะโดน จะโดน ฟีนิกซ์จะโดนพวกยูนิคอร์นลุมตีแทน <laughs> ประมาณนั้น ก็จะเสร็จภารกิจแล้วก็รับของขวัญเมื่อครบทุกอย่างปุ๊บมันจะขึ้นให้รับโล่โล่นี้จะได้ของรางวัลคือประมาณ100เพชรกับอะไรสักอย่างหนึ่งที่ผมน่าจะเป็นฮัลโหลนะถ้าจะไม่ผิดโอเคครับก็ จบกิจกรรมการ บอกกิจกรรมคร่าวๆของ3ปีกันดั้มโมบาย กันเลยครับ เรามาที่ไฮไลท์หลักกันดีกว่าโอ้ยืดเยื้อพอดู ใช่แล้วซึ่งตัวเร็วที่เราจะรีวิวเดี๋ยวนี้ก็คือ วิงสโนนั่นเอง ผิดนั่นเอเปียน กับวิงสโนที่คนขับคือฮีโร่ยุยนั่นเองสำหรับวิงสโนนั้นก็เป็นหุ่น S Limit ซึ่งตอนนี้ได้มีกิจกรรมในการให้เราไปสุ่มเลือกหาเขากันแล้วนะครับสำหรับวิงสโน อย่างกิจกรรมครบรอบ3ปีที่ได้บอกไปขั้นต้นนั่นเอง ซึ่งเรามาดูรีวิวเรามาดู รีวิว skill ต่างๆคร่าวๆของวิงสโนกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งวิงสโนนั้นพูดถึงการอัพขั้นด้วยแล้วกันวิงสโนนั้นมีการอัพขั้นถึง4ขั้นนั่นเองซึ่งก็ทำ4ขั้นไปแล้ว แต่ว่าจะพิเศษหน่อยซึ่งอันขั้นนี้มี skill เปลี่ยน มันคือ ulti นั่นเอง ซึ่ง skill แรกก็จะไม่มีอะไรมากประกอบไปด้วยฟัน เนี่ยเพิ่มการฟัน 3% เพิ่ม HP 3% เพิ่ม max ulti อีก 3% อะไรประมาณนั้นครับผมถ้าจำไม่ผิดนะ ส่วนนี้เพิ่มยิงธรรมดาเพิ่มอีก 10% นะถือว่าดีเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ 5% อะไรวันนี้ แล้วก็เพิ่ม boost การใช้ boost นั่นเองอีก 10% ประมาณดูจากภาพและตีความนะครับอย่าถือความเลย <laughs> ส่วนไฮไลท์ของเราคืออันนี้ ulti นั่นเองเปลี่ยน ulti จากยิงดอกเดียวเป็นยิงหมุนโอ้โคตรเท่เลยอะไรอย่างนี้ แล้วส่วนนี้ก็คือเพิ่มกระสุนหรือเปล่าน่าจะไม่ใช่เพิ่มหรอกเป็นการยิงกระสุนแรงขึ้น แล้วก็เพิ่ม กระสุนนี่อันนี้คือเพิ่มกระสุน น่าจะเป็นไม่ได้จะเป็นกระสุนยิงหรือเป็นกระสุน ปืนถั่วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ไม่เคยลองจับไม่ได้ แล้วก็ขั้น4ซึ่งผมยังไม่ได้ไปแปลมันก็ผ่านๆแล้วกัน เพราะว่ามันคงไม่พิวันได้ มันเยอะไป เรามาดูที่รีวิว skill ของวิงสโนกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง
まあ、
เอาละเข้ามาสู่การทดลองรีวิว skill กันดีกว่า
戦いになるんですの？
ซึ่ง skill วิงสโนนั้นไม่มีอะไรมากมาย ใช่ที่ไหน
勝敗を決めるのはスピードです。
เยอะต่างหากเยอะเยอะถือว่าเป็นตัวที่ดีเลย
敵の増援に包囲される前に。
รีเมคมาโคตรดี โอ้ นั่นเอง อ่ะ เยอะเยอะไปละอ่ะเริ่มจาก skill ยิงธรรมดาของวิงสโนกันดีกว่าว่ายิงเป็นไง แน่นอนเขาต้องยิงเป็น beam เส้นยาวแน่นอนปึ้งปึ้งนี่ ซึ่งมีทั้งหมด6นัด สามารถยิง ได้ทีละครั้งเท่านั้น แต่สามารถยิงต่อเนื่องได้ นัดแล้วก็รี ยิงขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่ใส่แม็กหรืออะไร แล้วก็มาต่อกันที่ skill ฟันกันก่อนเลยไหมเราอย่าเพิ่งมาที่ skill ยิงที่1 skill ที่1นั่นเองก็คือการ ยิง beam กระจาย โดยการประกบ beam แล้วก็เพิ่ม beam เสริมจากข้างหลังเข้าไปยิง กลายเป็นการกระจายนั่นเอง ซึ่งมี2นัด แล้วต่อไปก็เป็น skill 2ในการกดดันถอยหลังและดันค้างซ้าย ทำได้หมด เริ่มที่ดันถอยหลังกันก่อน การ ถอยหลังกระโดดออกมาอย่างนี้เท่เท่เท่ แล้วก็ นี่ ไปทางซ้ายแล้วก็ไปทางขวา ขวาไอ้ขวาไอ้ซ้ายนี่เป็นทางซ้ายไอ้นี่เป็นทางขวานี่สงสัยจะซ้ายขวาขับรถไม่ได้เนี่ยขับรถไม่ได้ แล้วก็เวลาเขาจะมีปั๊บด้วยแหละแต่เดี๋ยวค่อยพูดถึงที่หลัง แล้วมาดู skill ของ skill ที่2ของวิงสโนกันดีกว่าว่าเป็นยังไง ขอเริ่มที่ skill ถอยหลังแล้วกัน ถอยหลังเป็นการประกบ beam ยิง beam ใหญ่นั่นเองเป็น beam charge อะคล้ายๆ beam ใหญ่ ออกไป แล้วก็ skill ข้างบนก็ ซ้ายขวาก็น่าจะเหมือนกัน ข้างบนก็คือการเปลี่ยนร่าง เป็นยานนั่นเอง เท่มากโอ้เปลี่ยนร่างเป็นยานแค่ B ก็พอละแต่ไม่ต้องใช้ก็ได้นะร่างนี้ เข้าไปก็แค่ปุ๊บ เป็นยาน ซึ่ง skill ยานก็มียิงธรรมดาแต่ต้องหันหน้าแล้วก็ยิงหมุนที่3นัด ยิงธรรมดา ยิงได้6นัด ต้องหันหน้ายิง ออกไป2ลูก แล้วก็ยิงหมุน มาแล้วก็ skill ที่2เป็นการ หมุนตัวนั่นเอง นี่อย่างเท่ แล้วมาต่อกันที่ skill ฟันกันเลยแล้วกัน เริ่มด้วยท่าฟันธรรมดา จิ้มนี่ฟันธรรมดาโคตรเท่เลยฟัน ขอรีแป๊บนึง
どうやら最後まで剣を収めるつもりはないのですわね。
ธรรมดา แทง แล้วก็ฟันข้าง ฟันฟันแล้วก็หมุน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 นี่อย่างเท่แล้วก็ต่อด้วยพุ่งเข้าไปฟัน
戦闘配備って、
พุ่งเข้าไปฟันก็คือการกด
まあ、
boost นั่นเองกด boost HP จะมี boost อยู่ที่ข้างล่างเห็นไหมกดเข้าไปแล้วก็กดฟันธรรมดา
戦いになるんですね。
จึ๊บ นี่กระแทกแล้วก็ถอยมาอย่างเท่ ใช้งานจริงได้นะเนี่ยฟันก็ไม่ได้แย่ยิงนี่อย่างเฟี้ยว แล้วก็มาต่อที่ combo บอกว่าผมเดี๋ยวขอ ลองเลย ใช่ น่าจะเหมือนกัน
戦闘配備って、
นี่ร่างยานก็ฟันได้
まあ、
ก็ฟันจิ้ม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 
戦いになるんですね。
ซึ่งไม่มีความแตกต่างกันเท่าไหร่ แล้วก็ มาต่อ combo ไม่มีอะไรมากก็คือ combo ยิงนั่นเองเขา combo ยิงกับฟันเขาไม่ให้แค่2 combo ก็คือยิง แล้วก็ยิงกระจายนั่นเองยิงแล้วก็ยิงกระจาย ยิงกระจายก็ยิง ยิงหรือก็ได้หมดทำได้หมดสามารถทำได้หมด แล้วก็ combo อีก combo หนึ่งก็คือฟัน แล้วก็ยิงปืนหัวได้เอง ขอลองมาแล้ว ข้างก็สามารถทำได้เหมือนกัน
攻め込まれる前に出て、少しでも有利な状況を。
ก็ยิงถั่ว นั่นเอง จบแล้ว combo เขามีแค่นี้นะ เรามาต่อกันที่ ulti skill highlight ของเราดีกว่า ซึ่งอันนี้คือ ulti แรกก่อนอัพขั้นนะครับกด ulti บิบ บีมอัดพื้นระเบิดนั่นเองเท่เหลือเกิน ก็จบรีวิวคร่าวๆของวิงโซไว้เพียงเท่านี้เราไปต่อกันในเกมกันก่อนไป หมุน วันนี้ขอจัดเป็นทีมหลักผมเลยกันเพราะผมเล่นวิงสโนอยู่แล้ว ก็ขอจัดตามไนท์เลยนาทีวิงสโนเล่าปี่แล้วก็ บัญชีนอนเดี๋ยวใครอยากเห็นก็สิคอมเมนต์มานะอยากเห็นตัวไหนเป็นพิเศษอีก ซึ่งผม อวยวิงสโนก็เลยทำวิงสโนก่อน ก็เห็นตู้มันมาพอดีก็เลยทำซะเลย เนื่องด้วยอากาศว่าวิงมันอุตส่าห์เข้ามาให้ ตรงป้ายยากันซะหน่อยก็ขอจัดเป็นทีมตามนี้เลยตามหลักๆเลย ไม่มีอะไรมากตามนี้ซึ่งอาจจะเห็นหน้าทีมเด่นหน่อยก็ขอไปไว้ด้วยพอดีผมเมนหน้าทีจัดไปหน่อย <laughs> อ่ะก็เป็นทีมตามนี้แล้วกันเพื่อให้เห็นอันติทุกครบถ้วนทุกอัตรานั่นเอง มาไหนดูซิทีม เป็นยังไง อยากจะหยิบวิงสโนมาตัวแรกหรอกแต่ว่า มันเป็นไทยไม่ได้มันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้อะ อยู่ไม่เห็นตั้งแต่ก่อนจะตายก่อนพอดีต้องเอาให้คุ้มค่าสุดสำหรับวิงสโนผมเล่นตัว2ครับเปิดมาอันยัดอันติอย่างเดียว ไปเริ่มกันในเกมกันเลยกว่าว่า จะดูเด็ดเพชรมันเลือดพลาดกันขนาดไหนไป เอาล่ะมาดูในเกมดีกว่าว่าจะรอดไหม
攻め込まれる前に出て、少しでも有利な状況を。
เหลือ 7,000 7,000 กินไหม นี่แหละที่เหตุผลที่แบบ ไม่อยากเอาตัวแรกตั้งแต่เริ่ม นี่แหละลุยลุย สอยเข้าไปกลางโลกแป๊บนึง นี่อาจจะเป็นรีวิวนาทีแทนก็ได้เนี่ย ยูโค้ดเหรอ ยิงสมุนเพื่อนถอยหลังหนีโอ้โดนฉีด เพื่อนแย่แล้วเพื่อนแย่แล้ว เก็บตัวไหนได้เก็บก่อนครับ จังหวะเนี้ย เรียบร้อยตัวแรกตาม ตัวอะไรอ่ะ ก้อนอื่นดีกว่า <laughs> พี่ทองก้อนอื่น กลางโลกก่อน เดี๋ยวกลางโลกไม่ติด เอาเข้าไปเอาเข้าไปโอ้โหก้อนอื่นเลือดโคตรเยอะ เดี๋ยวเพื่อนจะตายแก้วเหรอ เอาเข้าไป ตั้งอะไรจับก่อนตอนนี้ โอ้โหเพื่อนตายยับมากเลย ไหวอยู่ <laughs> นาทีฉันจะไหวอยู่ไปแล้วไปแล้ว วีสโนนั่นแหละแน่นอน
お前が戦えば戦うほど平和の犠牲が無駄になる。
ไปเลยฉีดอันติแบบวีสโนขั้น3นี่ถอยหนี โอ้เพื่อนตายบ่อยเกิน
無駄死にするつもりはない。
โอ้ไม่เผื่อแผ่กูเลย <laughs> ตายบ่อยไป
赤
แบ่งมั่งแบ่งมั่ง อย่าตายนะโอ้เฮือ
はもう誰
ว้ายไม่ไหว
殺さなくて済む。
เพื่อนก็ขยันตายเกินโอ้โหวาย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 ตายแล้วเห็นไหมโอ้โห รีบไปไหนเนี่ยรีบไปไหน เกมมันเพิ่งเริ่มรีบตายเกินไปแล้ว ก็จบไปแล้วครับกับ ตาแรกแบบเนี่ยแหละเห็นนะว่า <laughs> 5 ดาว โอ้เนี่ยแหละระดับ5ดาวมันต้องเล่นกันอย่างนี้ครับ <laughs> นรกเด็ก
泣いていいのですよ。だから人は泣けるのですから。
โอ้โห15 ทอง <sighs> โอเคครับก็นั่นแหละจบไปกับตาแรกอย่างรวดเร็ว กับอย่างนั้นก็ได้เห็นอันติวิสโนนะขั้น3เหนื่อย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 เอาละเจอแล้วกับตาที่2ก็น่าจะทีมเดิมหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เพราะว่าตาเจอเร็วกันมากเลย นั่นแหละเพื่อนอยู่ทางข้าม เมื่อกี้เก่งมากเลยครับมาถึงตายเก่ง <laughs> นั่นแหละตายเก่ง เกิดอาการแบบ ตายเก่งตายเก่งไปแล้วยังไม่ได้ทันพิสูจน์วิสโนเลยกูจะจุกหน่อยก็ไม่ได้ โอเคครับก็ มาไปตูกันต่อในเกมกันดีกว่า <laughs> เอาล่ะมาสู่เกมกันต่อซึ่งไม่รู้เนี่ยจะรอดไหม
攻め込まれる前に出て、
ตาเนี่ยเพื่อนเก่งเก่ง <laughs> เพื่อนคนเดิมนะนั่นแหละเพื่อนคนนั้นแหละ
少しでも有利な状況を。
นั่นแหละสุดยอดไปเลยพี่ ถอยถอยถอยเดี๋ยวเราโดนฉีด โอ้ยโอ้ย
まだ終わってたまるか。
โอ้ยจัดทุกศอกดอกทุกเม็ดเลย แม่ซ้ำหน่อย
止まれ。この
จูเก่งอ่ะ จูเก่งเกินได้เวลาเล่นแล้ว
止まれ。
โดนโดนโดนต้องใช้สมาธิเล่นนิดนึง โอเค
邪魔をするか。
ได้คิวแล้วได้ต่อ ตัวอะไรอะซีมาเนาะซีมาโลชั่นถ้าจำไม่ผิด
まだ終わってたまるか。
โอ้ยระเบิดใครเนี่ย ระเบิดใครกันนะ
止まれ。
ไม่มีใครสนใจเลยเห็นหรือเพราะเลือดเยอะเกินไปว่ะ โอ้ยโดนฉีดโดนฉีดระเบิดลงหัวไปซี่ กลางโลก ฉีดตัดหน้าไปหนึ่งดอกขอสับหน้าด้วยคอมโบหนึ่งชุด แล้วถอยหลัง ฉีดอีกหนึ่งดอกครับพ่น โอ้ยซีมาเรียกพวกซีมาเรียกพวก
まだ終わってたまるか。
โอ้ยโอ้ย ไม่เป็นไรครับเรายังมีเลือดหนึ่งเนี่ยละอัดซีมาด้วยเลือดหนึ่งแล้ว
邪魔をするか。
ค้างคาวเหรอที่ทำลายเกาะทิ้ง
止まれ。
ฉีดก่อนตายไปหนึ่งทีแล้วเราวิ่งสโนว์ด้วยความรวดเร็ว
お前が戦えば戦うほど
พร้อมอันติ
平和の犠牲が無駄になる。
จ้า1,300อย่างนี้แหละเอาไปสักไม่เหลือให้เล่นเลย โอ้แย่แล้วแย่แล้ว เลือด6,000เลยเลือด6,000อ่ะ
当てるぞ。
เลือด6,000อ่ะ
無駄死にするつもりはない。
โอ้แย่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 ถอยก่อนถอยก่อน โดนบูลลี่คู่ เอื้อ
俺はもう誰も殺さない。
โอ้ยังไม่ทำอะไรเลยนะเนี่ยเอาบัญชีนอนมากัน
殺さなくて済む。やってやる。
ยิงยิงยิงนั่นแหละสวย
俺は全力でそれをやる。やってやる。
โอ้เลือด7,000แต่โอ้อะไร7,000วะ มูฟดีกว่า
やってやる。ご先祖が遠い未来に託した祈りを呪いにしちまうわけにはいかないんだよ。パンチやってやる。
เรียบร้อยจบโอ้โหถึงก็หยุดหายใจไปทีเลย <sighs> จบด้วยแบนชีนอนแต่งั้นไม่อยากจบด้วยวิสโนยหรอก แบบมันไม่ไหว อะเดือดเกิน ครับจบไปแล้วครับแบบตาดึง
まあ、
แล้วก็ได้ชัยชนะโอ้
見事な戦いぶりでしたわね。
ถึงวิสโนจะไม่ค่อยออกลง <laughs> เล่นแต่นาทีเกินไป โอเค เยี่ยมครับเพื่อน5ทอง ดีกว่า15ทองเมื่อกี้ แอบแซะหน่อยแอบแซะหน่อยโอเค ก็จบไปแล้วครับกับเกมตาหนึ่งเรามาต่อกัน ตาสุดท้ายกันดีกว่าตาสุดท้ายไปครับไปเจอเกมตาสุดท้ายกันดีกว่า ว่า
それでは参りましょう。
จะหมูหรือจ่า <laughs> มาไปดูกันดีกว่าทีมจะเป็นยังไง เราจะเละหรือเปล่าหรือว่าเราจะรอดเหมือนเมื่อกี้
間に合わなくなりますわ。
ไม่รู้เหมือนกันไป รอดูทีมก่อนแล้วค่อย ตัดภาพกันนะครับ <laughs> เอาละทีมของเราเป็นทีม อีซีออนนี่อีกแล้ว <laughs> ไม่รอดอะซีออนผ่านนี้ไม่รอดอะ ซีออนนิ่งเกินไปผมว่า จบ กับเพื่อนร่วมทีมคนแรกกันดีกว่า ดูซิว่าเขาจะ ช่วยเราได้ไหม ตอนที่แล้วก็โอ้ขยันตายไปหน่อยนะขยันตายไปหน่อยนะแกมาตัดสุดเกมอุตส่าห์มีซีออน เอาแล้วเขาเข้ามาสู่ในเกมกันของตาสุดท้าย กับตาเดิมอีกแล้ว
どうやら最後まで
แล้วก็เพื่อนคนเดิม
剣を収めるつもりはないのですね。
เพิ่มเติมกูจะรอดไหมว่า ดูดิขยันบุกเกินไป แบ่งพื้นที่ เดี๋ยววิ่งเข้าหาบีมทำไมฉัน เฮ้ย วินเก่งด้วยอ้าวโดนฉีด ไม่ช่วยก็ไม่ได้ยิ่งอยู่ไม่ค่อยรอดด้วยคนคนนี้ อยากจะ โอ้โห เจ็บปวดรวดร้าว เกินไป โอ้ไหวไหมน่ะ ช่วย support อีกสักที คิดว่าซีออนจะไม่รอดละ ยิงก่อน turn A พี่ม่วงดี อ้าวเฮ้ยปีแสงจันทร์ บูบัตเตอร์ไฟ อ้าวสรุปไม่มีใครสนใจฉันเลยใช่ไหมเนี่ย ก็ดีเหมือนกันสบายใจเหมือนกันเลือดหนึ่งต่อไปอย่างเงี้ย ดีอ้าพูดมันก็ไปแล้ว มายิงสโล
お前が戦えば戦うほど
เปิดมาด้วย ulti เท่ๆของเขา
平和の犠牲が無駄になっていく。
นี่แหละ ulti ของฉันยังอ้าวยังไม่ใช้แล้วกันนี่แหละ ulti ของฉันยังไงล่ะ ลงไปนอนตายดิ นี่แน่ นี่แน่ เอาของวินกระจายไม่โดนซะงั้น ถอยหลังยิงเอาไม่โดนอีก ปีด นี่ ฉี่เข้าไป ถอยหลัง สี่ถ้วยอ้าว พลาดแล้วพลาดแล้ว ถอยหลัง ช่วยก่อนช่วยก่อนเอาแฮนซัมออก ช่วยเอาแฮนซัมออกให้จะได้ แฮนซัมเสร็จก็ ไม่เอาต่อเลย
無駄死にするつもりはない。
โดนแล้วโดนแล้วโดนคอมโบแล้ว
この私がやられたってのか。
อันตีรอบที่3เอาไม่ทันใครปาเลยมาใส่
殺せない。
โอ้
殺せなくて済む。
โอ้ไม่น่าเลยอุตส่าห์จะจบด้วยวิงสโนว์สวยๆซะหน่อยขอไฮดูสักทีเถอะ จบด้วยอันตีไม่โดนจบไปครับ ดีนะตานี่รู้สึกมันเล่นหยอดหยอดแยะกันดี <laughs> ไปแล้วครับจบด้วยเล่าปี <laughs> โถยจะจบวิงสโนว์ซะหน่อยไม่สวยเลยใครต้องปาอะไรใส่ทอด
戦いは終わりましたのね。
ไป จบสักที ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ไปนะครับขนาดคิวแค่ตัวเดียวนั่น <laughs> คิวแค่ตัวเดียวแล้วเนี่ยยังทำเบสเยอะกว่าเหมือนเดิม ก็ขอจากไปกับเพียงเท่านี้นะครับกับคลิปรีวิววิงสโน ผิดพลาดอะไรก็ขออภัยไว้ที่นี้ด้วยแต่ถ้าอยากให้รีวิวตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้นะว่างก็จะมาทำให้ นะครับ ช่วงนี้ยิ่ง โรคระบาดก็อย่าลืมรักษาตัวกันด้วยนะครับโควิดเนี่ยไปข้างนอกก็อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยนะครับ ถูกและหน้ากากอนามัย รักษาสุขภาพดีๆนะครับกับผม GolfSeiyu ก็ขอตัวลาไปก่อนกับ การรีวิววิงสโนแบบเจาะลึก ถึง ตัวหลักจะเป็นนาราทีฟก็เถอะแต่ก็ ครับรีวิวสโนครับ อยากให้เห็นนันติแค่นั้นแหละ <laughs> ครับ ตัวนี้วิงสโนก็ขอตัวลาไปก่อน กับผม GolfSeiyu ก็ สวัสดีครับโย่ไป เหมือนฟุตบอลไปมากันไม่รู้ โย่